โอ้ยพี่น้องมุเจ้าเฮ็ดหยังมุเจ้าหากบหาเขียดบ่
เคยเห็นว่านี่ จิ้ม จิ้มเงินจิ้มคำ
หากบหาเขียดบ่จ้า
จิ้มทอง
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยเน็ตเลียตัวแต่พี่น้องข่อยแม่นี่
เออ อันผู้รู้อยู่นี่นี่อันผู้รู้อยู่นี่มันเหนียว
โอ้ ย มันไถยากเนาะบ่แล้วก็อย่าว่ากันเด้อเนี่ย
เออถ้าว่าไป ถ้าว่าไปไถเพิ่นก็ว่าขี้คร้าน
เออ
ไปไถมาแล้วก็ได้จิ้มมันสิล่ะพี่น้องเอ้ยจิ้มเงินจิ้มคำนี่
โอ้ยไปแต่เล็ลูกชายข่อยเป็นจังไดบักล่ะโอ้มันเป็นตะเลียตนเด้
มาจิ้มใส่ได้นี่มาจิ้มใส่ได้นี่
ปาดอันหุ่นดินก็ได้รถหนึ่งพอดีเท่าตัวเฮียนพอดีเฮ้ย
เออ นี่แหละกำไร
เออ
กำไรก็แม่นอันนี้ล่ะนี่
ดินก็ได้รถหนึ่ง ไม่เจ้าก็เฮ็ดบาปปาดไปไถหน้าไผมันคือเพิ่นก็เฮ็ดบาปหมู่เจ้าแท้
ว่าฝนตกไถว่าได้กับเพิ่นไก่ไปล่องเบิง
อืม เออ มันไถบ่ได้เนาะจักสิวางได
เพิ่นบ่เสียเออ มันค่าแขววันนี้คือเกียมซีนออกจากแขวอะไร
ซีนมันหลายโพดเนาะมันติดแขวแม่นี่แม่ <laughs> โอ้ยหน้าผู้นี้เพิ่นก็สิอุดมสมบูรณ์เนาะเนื้อหลายโอ้ยเนาะ
เอาดีนี่นี่นี่นะผู้ดักความว่าไงเหมือนนี่ล่ะอ่ะกำไร
อืม ไถไถแล้วแล้วกะ
เนี่ยมาเกียมวะ
เออก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยยากซ้ำไหน
เออเฮ็ดยากส่ำใดเฮ็ดแล้วแล้วกับ
คือหอดกันเนี่ย
เออ
อืม
ถึงเวลาก็จ่าย
อืม
แต่ว่าผู้เพิ่นจ่ายดีก็ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่า ผู้จ่ายผู้จ่ายไอ้ไอ้เที่ย
มันใจดีดอกบ้านเฮา
เออก็เว้าเพื่อไปสละเดี๋ยวตวนพ่อใหญ่ข่อยนั่นนี่หมอยล้นหมดแล้ว <laughs> ขนล้นหมดแล้วโอ้ยเฮ็ดไปสู่ไป ปีหน้าเจ้าก็รวยดอก ปีนี้อดเอาซะเกินเนาะถึงวางจิ้มออกคักๆนี่ เนื้อมีแต่ตอนใหญ่ๆอีหล่าเอ้ยอย่าเป็นนั่นเป็นนี่หลาย
เออทำคำคุณพูด
เออสิหมดงวดแล้วกันอันก็ให้เพิ่นรวยเนี่ยไปหยังตากแดดจะว่าหลังแหมหมดพวงคน
เออ
แต่เล็ดโตนอยู่เด้แดดคักๆเนาะ
อืมนี่อย่างนี้ยัง
พี่น้องเป็นตะเล็ดโตนเนาะสู้ๆยายสู้ๆสู้ๆอืม
เออจู้จู้
โอ้ยเจ๋คือกูอยู่เนาะเขาจะว่า
อันทางบ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่จ้านี่ <laughs> มาจิ้มแขวออกให้นี่ <laughs>
ฝนตกเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืมถ้าฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยังเนาะ
เออ ไปปั่นปั่นไปสองข้องอันแก้วคู่ลูก
ว่าสิถ่ายคลิปสั้นๆมันบ่แม่นนะพี่พี่น้องมันก็เลยได้คลิปยาวเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดต่อเอาตัว
อืม บ่ตัดแล้วลงคลิปยาวเลยแบบนี้อืมพุ่นน่ะถ่ายฮอดบักม่วงให้เบิ่งพุ่นน่ะเป็นหน่วยใหญ่ๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิป